ตอนนี้สินค้ามาถึงแล้วครับ มาถึงแค่24 คู่ เรามาดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เบคแมนครับ ตัวนี้ เบคแมน 9011 สี Red Cherry ตัวนี้งานดีมากๆครับ หนังนิ่มมากสบายเท้า ไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ ไม่เป็นไรครับ ใส่สบายอย่างแน่นอนฮะ สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่ถุงเท้าเลย สีดำ 9014 ครับรุ่นนี้ งานออกมาเรียบดีกว่าเดิมจากรอบก่อนก็คือ เรื่องด้ายไม่เรียบร้อยก็ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดินด้ายละเอียดยิบน้ำหนัก 2 กิโลกรัม อย่างดีเลยครับ นี่ครับ พื้น หนักมีน้ำหนักดีสวยงามครับผมทรงสวย เหมือนของแท้เป๊ะเลย ส่วนที่เหลือส่วนมากจะเป็น 875 ครับผม 875 รอบนี้งานเนี้ยบมากๆเลย แทบจะไม่มีจุดบอดเลยครับ ดูตัวอย่างกัน ดูจากหนังสีก็จะออกน้ำตาลส้ม เหมือนใกล้เคียงกับของแท้นะครับผมดู ตะเข็บเดินนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ หัวทรงสวยได้รูป รอบนี้เก็บงานอยู่นานทำให้ สินค้าได้ล่าช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ตาปั๊มครับผม ตัวนี้